Bonjour ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามติวิซ่า มาดามติวิซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใส มาให้กับคุณค่ะ พี่ตีมีคำถามนะคะ อยากจะถามคุณคุณที่เรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ ถามว่าคุณเรียนภาษาฝรั่งเศสไปทำไม คุณชอบภาษาฝรั่งเศสมากน้อยแค่ไหน อะไรดลจิตดลใจให้คุณเรียนภาษาฝรั่งเศส ถ้าเกิดว่าคุณมีคำตอบเหล่านี้ในใจของคุณแล้ว พี่ตีเชื่อว่าการเรียนภาษาฝรั่งเศส จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำตอบแล้ว มาทบทวนภาษาฝรั่งเศสกับมาดามติวิซ่ากันได้เลยนะคะในคลิปนี้นะคะพี่ติก็ได้คำศัพท์มานะคะ คำศัพท์คำกริยา ที่ใช้ในกิจวัตรประจำวันนะคะ เอาตั้งแต่เราตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ ในคลิปนี้วัตถุประสงค์ก็คือว่าทำความรู้จักกับคำศัพท์นะคะ แล้วก็ลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน พี่ตีจะไม่อ่านเร็วนะคะ ลองดูการออกเสียง ลองดูรูปประโยคแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ได้รับแนวทางแล้วก็ลองเอาไปต่อยอดนะคะ เพราะว่าการเรียนภาษาฝรั่งเศสเราต้องรู้คำศัพท์ ต้องรู้การแต่งประโยค เราถึงจะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ถ่ายทอดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ ถ้าเราได้แต่ท่องจำแล้วก็ยังรู้ว่าอ๋อมันอย่างนั้นอย่างนี้ ภาษาฝรั่งเศสหรือการเรียนภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องรู้คำศัพท์ แล้วก็ฝึกแต่งประโยค และที่สำคัญก็คือเราจะต้องนำเอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปใช้นะคะ ก็คือไปพูดคุยกับเจ้าของภาษาได้ยิ่งดีนะคะ คือเราต้องมีการฝึกพูดกับผู้คนด้วย เพราะว่าถ้าเราอยู่แต่ในตำราอยู่แต่ในห้องเนี่ย โอกาสที่เราจะพัฒนาค่อนข้างที่จะช้านะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือว่า เรียนแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือลืมค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสก็คือ La routine quotidienne La routine quotidienne ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะ กิจวัตรประจำวันก็คือนิสัยในแต่ละวันนะคะ นิสัยในชีวิตประจำวันของเรา ในภาษาฝรั่งเศสก็อ่านว่า les habitudes de tous les jours les habitudes de tous les jours นะคะ นี่คือนิสัยในชีวิตประจำวัน คำแรกนะคะก็คือเป็นคำกริยานะคะ se se réveiller se réveiller ก็คือตื่นนอน การตื่นนอนนี่ก็คือยังอยู่ในที่นอนนะคะ ลืมตาตื่นละเช้าละ se réveiller เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Je me réveille à sept heures ฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมง Réveille อ่านยากหน่อยนะคะ Réveille Je me réveille à sept heures ฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมง พอลืมตาตื่นแล้วนะคะ ก็ลุก ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นออกจากเตียง บ้านเราเขาก็เรียกตื่นเหมือนกันเนาะ แต่ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาเหมือนว่าตื่นแล้วก็ลุกออกไปนะคะ ลุกออกไปจากเตียง ก็จะมีอยู่สองคำนะคะ ก็คือ se lever se lever se lever ตื่น ตื่นนอน หรือจะใช้อีกคำก็ได้นะคะ ก็คือ sortir du lit sortir du lit ก็คือลุกออกจากเตียง ตัวอย่างประโยคก็คือ Elle se lève à huit heures. Elle se lève à huit heures. ก็คือเธอตื่นนอนตอนแปดโมง หรือเธอตื่นขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นนะคะ ตอนแปดโมง Préparer Préparer le petit déjeuner. Préparer le petit déjeuner. เตรียมอาหารเช้านะคะ Nous préparons le petit déjeuner. Nous préparons le petit déjeuner. เราเตรียมอาหารเช้า ถ้าทานอาหารเช้านะคะ รับประทานอาหารเช้า Prendre le petit déjeuner. Prendre le petit déjeuner. รับประทานอาหารเช้า ตัวอย่าง Il prend son petit déjeuner. Il prend son petit déjeuner. Il ที่แปลว่าเขานะคะ เขาผู้ชาย รับประทานอาหารเช้าค่ะ นี่ตื่นมาแล้วก็กินเลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปแปรงฟันอาบน้ำค่ะ <laughs> พี่ตีทำเป็นประจำนะคะ แปรงฟันเป็นคำกริยานะคะ ก็คือ se brosser les dents. Se brosser les dents. Brosser ก็คือแปรง les dents ฟันนะคะ <laughs> Tu brosses tes dents. Tes ใช้ tes นะคะ Tu brosses tes dents ก็คือเธอแปรงฟันนะคะ ลองสังเกตนะคะว่ารูปตัวอย่างประโยคที่พี่ตียกตัวอย่างมาเนี่ย ทำไมคำกริยาอย่างหนึ่งพอเอามาแต่งประโยคเป็นอีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่เข้าใจ แล้วก็งงรู้สึกงงกับภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นภาษาฝรั่งเศส จะมีการผันกริยาตามรูปประธานนะคะ มันซับซ้อนนะคะ ต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลาในการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ต่อไปอาบน้ำ Prendre prendre une douche. Prendre une douche. Adil Adil เป็นชื่อคนนะคะ Adil prend une douche. Adil prend une douche ก็คือ Adil อาบน้ำนะคะ อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังอ่านกันอยู่ไหมนะคะ <laughs> ยกตัวอย่างนะคะ อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาฝรั่งเศสก็คือ lire le journal lire lire le journal ถ้าแต่งเป็นรูปประโยคนะคะ Il lit le journal tous les jours. Il lit le journal tous les jours. เขาอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันนะคะ ทานอาหารกลางวันนะคะ อาหารกลางวัน ภาษาฝรั่งเศสก็คือ le déjeuner le déjeuner le déjeuner. Je déjeune avec mon ami. Je déjeune avec mon ami. ฉันทานอาหารกลางวันกับเพื่อน อาหารค่ำนะคะ Le dîner Le dîner. Hier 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 แปลว่าเมื่อวานนะคะ Nous avons dîné au restaurant hier. Nous avons dîné au restaurant. เมื่อวานเรารับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหาร S'habiller S'habiller แต่งตัว Je m'habille avec un t-shirt et un jean. Je m'habille avec un t-shirt et un jean. ฉันแต่งตัวด้วยเสื้อยืดและกางเกงยีน อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ตีนะคะ เพราะว่าพี่ตีไม่มีค่ะ นะคะ หวีผม นะคะ ค่ะ Se coiffer Se coiffer หวีผม ยกตัวอย่างค่ะ Ma sœur a coiffé ses cheveux.
Ma sœur a coiffé ses cheveux ไม่ถูกนะคะ ถ้า chevaux แปลว่าม้าค่ะ chevaux ต้องอ่านให้ถูกนะคะ cheveux cheveux Ma sœur a coiffé ses cheveux น้องสาวของฉันหวีผมค่ะ สลวยสวยเก๋ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ Aller à l'école Aller à l'école อันนี้เป็นคำกริยานะคะ ก็คือไปโรงเรียน Vous allez à l'école tous les jours. Vous allez à l'école tous les jours. คุณไปโรงเรียนทุกวัน Arriver Arriver à l'école นี่แปลว่ามาถึงโรงเรียนนะคะ มาถึง อย่างบางทีถ้าเป็นตอนนี้นะคะ J'arrive J'arrive ก็คือฉันมาแล้วนะคะ ฉันมาถึงแล้ว อีกประโยคนึงนะคะ Je suis arrivé à l'école à dix heures. Je suis Je suis arrivé. เอาใหม่นะคะ Je suis arrivé à l'école à dix heures. ก็แปลว่าฉันมาถึงโรงเรียนตอน สิบโมงนะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่พี่ตี๋เจอนะคะ ก็คือว่าเวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ปัจจุบันก็อย่างหนึ่งนะคะ อดีตก็อย่างหนึ่ง อนาคตก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ อย่างประโยคเนี้ย Je suis je suis arrivé à l'école à dix heures อันนี้เป็นอดีตแล้วนะคะ Sortir de l'école Sortir de l'école ก็คือเลิกเรียน ถ้าเราแปลตรงๆก็คือออกออกจากโรงเรียนนะคะ ออกออกไปจากโรงเรียน Sortir de l'école Tu sors de l'école à midi เธอออกจากโรงเรียนตอนเที่ยง กวาดบ้าน กวาดเรือน Balayer Balayer กวาด ตัวอย่าง J'ai balayé la maison. J'ai balayé la maison. ฉันกวาดบ้าน Étudier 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 เรียนนะคะ J'étudie l'histoire. J'étudie l'histoire. ฉันเรียนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำค่ะ Faire des courses. Faire des courses. ซื้อของนะคะ Je vais faire des courses au marché. Je vais faire des courses au marché. ฉันไปซื้อของที่ตลาดนะคะ Faire la cuisine. Faire la cuisine. ทำอาหารนะคะ Elle aime. เอ๊ะทำไมเป็น elle aime นะคะ ก็คือ elle ที่เป็นรูปพหูพจน์นะคะ Elle aime faire la cuisine. Elle aime Elle aime faire la cuisine. ก็แปลว่าเขาทั้งหลายนะคะที่เป็นผู้หญิงชอบทำอาหารค่ะ Faire la vaisselle. Faire la vaisselle. ล้างจานนะคะ Ils font la vaisselle. Ils font la vaisselle. La vaisselle. Faire une sieste. Faire une sieste. ก็คือนอนกลางวันนะคะ Je fais une sieste. Je fais une sieste. ฉันนอนกลางวันนะคะ คำนี้นะคะ คนฝรั่งเศสชอบทำกัน เวลาเราเดินออกไปตามท้องถนนจะเห็นนะคะ ก็คือ sortir le chien. Sortir le chien ก็คือการพาสุนัขออกไปข้างนอก Elle sort son chien tous les matins. Elle sort son chien tous les matins. หล่อนพาสุนัขออกไปทุกเช้านะคะ Marcher Marcher เดินนะคะ Je marche vite. Je marche vite. Vite. ฉันเดินเร็ว Regarder la télévision. Regarder la télévision. ดูทีวีนะคะ Il regarde la télé avec moi. Il regarde la télé avec moi. เขาดูทีวีกับฉัน จะนอนแล้วนะคะ Faire <laughs> Faire le lit. Faire le lit. อันนี้แปลว่าทำที่นอนนะคะ Ma mère fait le lit. Ma mère fait le lit. แม่ของฉันทำที่นอนค่ะ คำสุดท้ายนะคะ Se coucher. Se coucher แปลว่าเข้านอน Je me couche à minuit. Je me couche à minuit. ก็คือฉันเข้านอนตอนเที่ยงคืนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด พี่ตีต้อง กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่ามี คอมเมนต์ ติชมยังไง คอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ